ตู้ทึบสำหรับสายบรรทุกของสดโดยเฉพาะ คันนี้จัดสเปคแบบโคตรโหดใช้งานได้ยันลูกบวชเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ส่งงานตู้ทึบสายบรรทุกของสดอีกหนึ่งหลัง คันนี้ความสูง1เมตร70วัดจากพื้นกระบะอลูมิเนียมภายนอกเบอร์ 23 หนา 0.6 มิลทรงหัวซิ่งปีกท้ายซิ่งเว้ากลางคันนี้เปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดเป็นโครงสร้างแป๊บน้ำคาดเหลืองหนา 1.8 มิลแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมแน่นอน ปีกท้ายทรงซิ่งเว้ากลางพร้อมแถมไฟแต่งซิ่งให้อีก 10 ดวงไปดูด้านในกันต่อด้านในกุด้วยโฟมกันกระแทกก่อน 1 ชั้นแล้วจึงปิดทับด้วยอลูมิเนียมเบอร์ 23 หนา 0.6 มิลอีก 1 ชั้นสำหรับบรรทุกของสดโดยเฉพาะ และยังเปลี่ยนฉากขอบตู้เป็นฉากสแตนเลสทั้งสองฝั่งใช้งานได้ยาวๆ ล้างกระบะได้สบายๆ ไม่มีผุพังแน่นอน พร้อมแถมไฟ LED แถบเส้นคู่ในตู้ให้อีก 1 ชุดไว้ใช้งานในตอนกลางคืน สเปคคันนี้สำหรับบรรทุกอาหารสดต่างๆ อาหารแช่แข็งที่มีความเปียกชื้นสามารถล้างทำความสะอาดกระบะได้ ก็จัดตามสเปคคันนี้ได้เลยใช้งานได้ยาวๆ ปรึกษาสอบถามเข้ามาที่เซ้นซ์ การช่างได้เลย ยินดีให้บริการค่ะ